รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายอำนวยพินสุวรรณ นายกเทศมนตรีนครสงขลา นายวันชัยปริญญาสิริ อดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย นายนิพนธ์บุญญามณี ประธานสมาคม 5 สมาคมจีนสงขลา คุณบัญชาถวันวงศรี ศรัทธาสาธุชน และแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ก่อนอื่น ขออนุญาตนำเรียนว่าท่านประธานศาลเจ้าติดภารกิจเดินทางไปต่างประเทศ นะครับ ได้มอบหมายให้กับผมนายอเนกแซ่ตั้ง ผู้ตรวจตราศาลเจ้า เป็นตัวแทนกล่าวรายงาน ประวัติความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงาน 183 ปี องค์เจ้าพ่อหลักเมืองในวันนี้ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลานั้น เป็นโบราณสถานเก่าแก่ คู่บ้านคู่เมือง เป็น มรดกอันล้ำค่าของแผ่นดินเมืองสงขลา อยู่ภายใต้ การปกครองของกรมการปกครอง ในปัจจุบันนี้นั้น นะครับ ได้ มอบหมายให้ คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมือง นะครับทำหน้าที่ดูแลและบริหารกิจการของ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นบุญของแผ่นดินเมืองสงขลา เป็นมิ่งขวัญของเมืองสงขลานะครับ ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 3 ทรงพระราชทานไม้ชัยพฤกษ์ เป็นไม้มงคลนะครับ เป็นเสมือนหนึ่ง ไม้ เสาหลักเมืองนะครับ ที่มาปัก กลางสะดือเมืองสงขลา ซึ่งเป็นศูนย์รวม ของความรัก ความสามัคคี และความภักดีของชนชาติ ในขณะเดียวกัน ชาวจีนพ้นทะเล ในอดีตนั้น ต่างมีความเลื่อมใสและศรัทธา อัญเชิญผงธูปและองค์เทวรูปเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา จากเมืองไห่เฉิน มณฑลฮกเกี้ยนประเทศจีน มาประดิษฐาน ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ของสถานที่อันเป็นอารามมงคลสถานแห่งนี้ จึงเป็นที่มาของประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า จึงเป็นที่มา ของความเป็นเมืองแห่งพหุวัฒนธรรม ที่ สืบสานสัมพันธภาพ ไทยจีนสองแผ่นดินจวบจนถึงปัจจุบันนี้ ในเทศกาล ช่วง 183 ปีองค์เจ้าพ่อหลักเมืองนั้น เป็นงานบุญใหญ่ประจำปี ของเมืองสงขลาที่จัดมาอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้นั้น เริ่มจัดงานในวันที่ 17 ถึง 24 มิถุนายน 2568 เป็นเวลา 8 วัน 8 คืน ณ มณฑลพิธี ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา ชุมชนย่านเมืองเก่าถนนนางงาม เพื่อเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติขององค์เจ้าพ่อหลักเมือง และที่สำคัญก็คือ เพื่อน้อมสำนึกถึงความกตัญญูรู้คุณ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เมตตาปกปักรักษาเมืองให้เราแคล้วคลาดจากเหตุเพศภัยทั้งหลายมาโดยตลอด ในช่วงเทศกาล 8 วัน 8 คืนนั้น ต้องบอกว่าปีนี้ใหญ่กว่าทุกๆปี นะครับ นอกจากเรามีงานศาสนาพิธีที่ถือปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่อง คือการอัญเชิญเสาโกเต็งนะครับ เพื่อบอกกล่าวต่อฟ้าดินให้รับรู้ว่าณมณฑลพิธีแห่งนี้จะมีการประกอบศาสนาพิธีนะครับ เพื่อ ให้ฟ้าดินได้เป็นสักขีพยานในกองบุญกองกุศล แจกข้าวสารนะครับ แจกทุนการศึกษา แล้วก็แจกรถเข็นแก่ผู้สูงวัย มีการอัญเชิญนะครับ องค์พระขึ้นเกี้ยว นะครับ แล้วก็แห่พระรอบเมือง ที่ใช้ทรัพยากรบุคคลร่วม 1,000 คนต่อเส้นทาง 5 กิโลเมตร นะบนบาทฐานแห่งความศรัทธาของลูกหลานชาวเมืองสงขลา ซึ่งถือเสมอว่า ครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการตอบแทนบุญคุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพวกเรา เรามีการจุดธูปจุดเทียนนะครับ เขาเรียกว่าบูชาประทีป เพื่อให้เกิดความสว่างไสว แก่มงคลอารามสถานแห่งนี้ และก็เพื่อเสริม ชะตาชีวิตนะครับ ให้มีความสว่างไสวและรุ่งเรือง นะครับ ซึ่งก็จัดขึ้นในช่วงประกอบพิธีเช่นเดียวกัน ระหว่างนั้นเองนั้นก็จะมีการละเล่นต่างๆ ซึ่งเป็นความน่าสนใจของการหลอมรวมของพหุวัฒนธรรมร่วมกัน นะครับ ทั้ง งิ้วก็ดี เชิดสิงโตก็ดี มังกรที่ไล่ลำเฉิดฉายก็ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งมีชุดเองกอนะครับ จากศาลปู่ย่าของอุดรธานี ซึ่งเป็นที่นิยมสูงสุดในประเทศไทยตอนนี้ ก็มาร่วมแสดงกับเราด้วยเช่นเดียวกัน 65 ชีวิต มากไปกว่านั้นนะครับ เราก็จะมีโขน นะครับ มีมโนรา มีรำรอแงง นะครับ เพื่อที่จะรักษา ความงดงามของทะเลสองน้ำนะครับ สองทะเลสามน้ำงามหนึ่งเดียว ให้เป็นหัวใจเดียวกันของความเป็นพหุวัฒนธรรมของเมืองสงขลา เรายังมีการอิ่มบุญนะครับด้วย 9 บาท 9 ห้อง ใช่ไหมครับ ซึ่งนายกบรรชัยนะครับท่านให้ความอนุเคราะห์ในการจัดงานครั้งนี้ ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นประจำทุกๆปี นะมากไปกว่านั้นก็คือว่า รายได้จากการจัดงานบุญงานกุศลของอิ่มท้องอิ่มบุญ 9 ห้อง นะครับ 9 บาทนี้นะครับเพื่อนำรายได้ไปซื้อรถเข็นแจกจ่ายให้กับผู้สูงวัยผู้ทุกเสาเทวดาลงมานั้นก็จะมีการประมูลเสาเทวดา ซึ่งถือว่าเป็นมงคลสูงสุดอีกโอกาสหนึ่ง นะครับแล้วก็มีการประมูลถาดผลไม้นะครับแล้วก็เหรียญมงคลที่อยู่บนเสาเทวดาด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นของมงคลประจำปีนะครับที่องค์เจ้าพ่อหลักเมืองประทานให้กับบุตรหลานชาวเมืองสงขลา ผมเชื่อว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็คือวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ในครั้งนี้นั้น เราทุกคนต่างสำนึก นะครับในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบรมราชวงศ์จักรีวงศ์นะครับด้วยความจงรักภักดีที่พระองค์ท่านนะครับมีต่อเมืองสงขลามาโดยตลอด ประเด็นที่สองนั้นก็เพื่อสืบสานงานบุญประเพณีที่บรรพชนไทยบรรพชนเชื้อสายจีน นะครับได้รักษาวัฒนธรรมอันดีงามแล้วส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ประเด็นที่สามนั้นก็เพื่อปลูกฝัง ค่านิยม ให้ คนรุ่นต่อไป เกิดความรักเกิดความหวงแหน เกิดความตระหนักรู้ถึงความสำคัญนะครับของประวัติศาสตร์ที่ล้ำค่า ในมรดกนะครับที่เป็นทรัพย์สินของแผ่นดินนะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา รักษาความโดดเด่นเมืองแห่งพหุวัฒนธรรมเป็นต้นแบบของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข 5 นะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อยกระดับ งานบุญประจำปีร่วมกับนะครับชุมชนย่านวิถีเมืองสงขลาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติรองรับการนำพาสงขลาสู่เมืองมรดกโลก ประเด็นสุดท้ายก็คือเราปรารถนาที่จะเห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน และเราต้องการเห็นการบ่มเพาะปลูกฝังคุณธรรมนะครับในจิตวิญญาณให้กับเยาวชนกับผู้คนในสังคมเมืองสงขลาให้เห็นความสำคัญว่า คุณงามความดีคือเรื่องที่เราจะต้องยึดถือเป็น เครื่องทำลงไว้ซึ่งความเป็นจิตใจที่งดงามของพวกเรา
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัด สงขลา ท่านนายกวันชัย นายกเทศมนตรี นครสงขลา ผู้แทน ทัพเรือภาค 2 ท่านกระจ่างจารุพฤกษ์พันธ์ รวมทั้ง ประธานสมาคม 5 สมาคมไทยจีน และก็ผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับ สิ่งที่ ได้ ดำเนินการตามขั้นตอน เมื่อสักครู่นะครับ ก็เห็นผลนะครับว่าขณะนี้สายลมเยือกเย็นก็ ไหลมาที่ เราจัดทำพิธีแล้วนะครับ ท่านก็คงจะรับรู้รับทราบนะครับ นอกจากนั้นสมิลาก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าสมิลาคือสายลมที่ไหลเยือกเย็นเข้ามาสู่เมือง ซึ่งเป็นที่ตั้งของเราในวันนี้นะครับ ก็คือที่ตั้ง เสาหลักเมืองนะครับ วันนี้เราก็ได้ ร่วมกันสักการะ เสาหลักเมืองสงขลานะครับ ก็เป็น พระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่ 3 นะครับ ซึ่งเป็นหลักเมืองที่ มีหลักฐานและน่าจะเก่าแก่มากนะครับ ในภูมิภาคนี้ ซึ่งประดิษฐานอยู่ณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่เราได้ร่วมทำพิธี นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้าราชการ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ทั้ง ผู้บริหารและผู้ตรวจตราที่ ได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ขึ้นอย่างพร้อมเพรียง ที่สำคัญก็มาถูก กาลและเวลานะครับ ที่ทางประเทศชาติของเราก็กำลังต้องการความรักความสามัคคี ในขณะเดียวกันจังหวัดสงขลาเราก็ต้องการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ มีรายได้ และในขณะเดียวกันก็ไม่ต้องการให้มีรายจ่ายใดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ช่วยกันที่จะให้บ้านเมืองเรานั้นมีแต่ความสงบรุ่งเรือง โดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลา พื้นที่ที่เรานั่งอยู่ในวันนี้ก็เป็นที่ที่ทุกคน ต้องการที่จะเดินทางมา แต่ในขณะเดียวกันชาวเมืองก็ไม่ยิ่งหย่อนนะครับ ก็พยายามที่จะรังสรรค์ เรื่องราวต่างๆที่มีอยู่แล้วให้ ชาวเมืองหรือผู้คนทั่วไปที่มา ที่นี่มีแต่ความประทับใจ และมีผู้คนไหลเวียนมาทุกวันตลอดเวลานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในช่วงการจัดงาน ในครั้งนี้นะครับ ในช่วง 8 วัน 8 คืน จะได้มีผู้คนมาจำนวนมาก ในขณะเดียวกันท่านก็ยังมีจิตที่เป็นกุศล ในการที่จะนำสิ่งของต่างๆมา แจกจ่ายให้กับชาวเมือง ก็ขอ อนุโมทนาในกุศลครั้งนั้นด้วยนะครับ ที่ทางคณะกรรมการศาลเจ้าจะได้ทำให้บังเกิดขึ้นในช่วง 8 วัน 8 คืนนี้นะครับ นอกจากนั้น ประเทศนะครับ ก็คงจะได้มาร่วมสักการะ เจ้าพ่อหลักเมืองณเสาหลักเมืองแห่งนี้นะครับ ผมมั่นใจนะครับว่างานสมโภชเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาในครั้งนี้นะครับ จะประสบความสำเร็จทุกประการด้วยความร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะ ในโอกาสนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีคุณูปการในจังหวัดสงขลานะครับ ทุกพื้นที่นะครับ ได้มาร่วม งานในวันนี้และให้ความช่วยเหลือ ในนามของจังหวัดสงขลาและชาวเมือง เราได้พูดถึงในอดีตว่าเราอดีตนั้นเราได้ดำเนินการมาอย่างไร และเราได้บอกกล่าวอย่างไร และเราก็ได้แสดงถึงความ กตัญญูกตเวทีให้เห็นนะครับว่าเรายัง สืบสานสิ่งเหล่านั้น และยังระลึกถึงบุคคลเหล่านั้น ถึงแม้เวลาจะผ่านไปถึง 183 ปีนะครับ หรือมากกว่านั้น ในขณะเดียวกันเหตุการณ์บ้านเมืองปัจจุบันในเดือนมิถุนายนที่เราอยู่ในวันนี้นะครับ ก็เป็นเดือนมงคลนะครับที่เป็น วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนะครับ ในขณะเดียวกันเดือนกรกฎาคมที่เราจะถึงนี้ก็เป็นเดือน ที่เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งก็จะเห็น ว่า ล้นเกล้าทั้งสอง พระองค์นั้นเนี่ยได้เสด็จมาเมืองเราในปีนี้ ก็จะเป็นมงคลตามที่ทางท่านผู้ตรวจ ตราศาลเจ้าได้แจ้ง ในงานว่า ปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของ ศาลหลักเมืองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและหลักเมืองสงขลาจริงๆ เพราะศักราช ที่เปิดขึ้นมาเดือนกุมภา ก็มี ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์เสด็จมาที่เมืองเรา และก็มาอยู่ในพื้นที่ใจกลางเมืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะช่วยกันนะครับ ในการที่จะจัดงานเดือนหน้า อีกงานหนึ่ง และในขณะเดียวกัน เดือนที่3ก็ติดต่อกันนะครับ
ประคองเฉยๆนะฮะ ไม่ต้องดึงไม่ต้องรั้งเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะดำเนินการ
ลาบาอันเตโหโลโลเตโนโนเจริมายติวาทันตาวิโมโลลิกาวาเคตุเกโตตันเต
ประคอง ดึงรั้งให้ตั้งทรง นะ ท่านแค่ประคองเฉยๆนะ
ฮะ นั่นนายหันหลังอยู่ไหมอะพี่
มงโก
เก็บลำโพงครับ
<laughs>